Help me help.
สวัสดีครับผมกัปตัน channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสครั้งที่สองนะครับที่ได้มา เดินซื้ออาหารทะเล ที่สะพานปลา หรือว่าตลาดสดสมุทรสาครนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปด้านในกันเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เดินเข้ามารอบแรกก็จะเป็น วันนี้ก็เป็น วันหยุดนะครับถือว่ามี ผู้คน ค่อนข้างเยอะ พอสมควรนะครับผม เพราะว่าตลาดสดแห่งนี้นี่มีจำหน่ายทั้ง อาหารทะเลสดและ และแห้งนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ ลอง แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผม เดินเข้ามาก็จะเจอพวกอ่ามันเหมือนติดท่าเรือนะครับ ก็จะมีพวกปลาหมึกสดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ มันกุ้งนะเดินเข้ามาก็จะ เดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นนี่ครับเป็นอาหารทะเลสด สดกึ่งแห้งนะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ย ผู้คนเนี่ย เยอะนะครับแล้วก็ หลัง จากที่ ผ่านช่วงโควิดมาเนี่ยนี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมเข้ามาซื้ออาหารทะเล ในตลาดสดแห่งนี้นะครับ นะครับถ้าเปิดเต็ม รูปแบบอาหารทะเลผู้คนก็จะ เยอะอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลแห้งนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับก็เป็นโซน อาหารทะเลแห้งนะครับที่เดินเข้ามาก็มีผู้คน ก็เป็นปลาหมึก
ของของนะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปลาหมึกแห้งนะครับ ถือว่าตัวใหญ่ แล้วก็ ก็ตลาดสดแห่งนี้ก็ ต้องค่อนข้างเดินจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง รถ ที่มันสัญจรผ่านไปอีกด้านหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ ดูครับอาหารทะเลที่นี่มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สดแห้ง นะครับผม ไม่จะเป็นกุ้งพวกนี้ครับ กุ้งฝอย หรือปลาหมึก หมึกปัตตานีสิบนิ้วนะครับโลละพันเจ็ดอันนี้ ตัวเบลอครับ ดูครับหมึกแห้ง มีอาหารทะเลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกฝอย เนี่ยครับ หมึกเส้นครับปลาหวาน ถือว่าของเยอะอาหารทะเลมีหลากหลายร้านนะครับ นี่ก็จะเป็นคนสัญจรที่มาจาก อ่า ทางกรุงเทพนะครับ ส่วนใหญ่ที่แวะเข้ามาซื้ออาหารทะเลที่นี่ ถือว่าผู้คนเยอะ แออัดกันพอสมควรนะครับ นี่เป็นปลาเส้นปลาหวานนะครับเป็นกะปิ เป็นกะปินะครับ แล้วก็เป็น ขายเป็นตัวนะครับ เป็นตัวละห้าสิบบาท อืม ตัวเลอะเลย มีทุกอย่างนะครับที่เป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นปลาเค็ม ปลาเค็มปลากรอบนะครับ ก็ตลาดสดแห่งนี้ก็ ตั้งอยู่ที่ อ่า มหาชัยนะฮะแล้วก็ อ่าสัญจรสำหรับผู้ที่อยู่ในตัวกรุงเทพ ก็สามารถนั่งรถไฟมาลงสถานีมหาชัยได้เลยนะครับ จากวงเวียนใหญ่มานะครับ
ไข่ดาวในไข่เค็มค่ะลูก
สามารถนั่งรถโดยสารมา แต่ส่วนใหญ่ อ่า ผู้คนเนี่ยเยอะทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งแน่นเลย เพราะว่าเป็น เป็นคนที่ อ่า มาจากทางกรุงเทพนะครับ เพื่อมาเลือกซื้ออาหารทะเลที่ อ่า สด แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าที่อื่น พอสมควรนะครับผม
เหมือนแม่เลย แม่จะ
เนี่ยฮะ คนที่เราเห็นเดินเดินรถเข้าออกทั้งวันเลยนะครับ
มาเร็วๆมาเร็วๆถูกใจตรงไหนก็หยิบชิมเอาเองเลยไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ตัวนี้มันกรอบเวอร์ มันอร่อยมากถ้าลูกค้าไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ต้องชิม ไม่มีใครชิมเลย หวานเค็มค่ะ
อันนี้ก็เป็นพวก
ใช่
อ่าปลากรอบนะครับ
มีงากับไม่มีงาปลาเดียวกันแต่ว่ารสชาติเดียวกันเหมือนกัน ทำไมไม่รับครึ่งโลครึ่งโลร้อยเดียว ครึ่งโลได้ห้าขีดอันนี้ได้สองขีด หนูถุงให้ป้าไหมลูก
อันนี้ปลาวงนะครับ
เดี๋ยวให้หลานใส่ให้จ้ะ ใจเย็นๆหยิบเรื่อยๆ ปลาหมึกปลาหมึกเมื่อกี้ นี่หนึ่ง แล้วก็ผ่าหนึ่ง เอาเอาแบบนี้ถุงใช่ไหม ใช่ไหม
ก็มีอาหารทะเลสดแห้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีทุกอย่างนะครับ ก็มาเลือกซื้อเลือกหากันดูได้นะครับ
สามโลร้อยเดียวสดใหม่ตัวใหญ่ๆเลยพี่
ก็เป็น ปูม้าสดๆนะครับ คือใครที่มาซื้ออาหารทะเลที่นี่คือหนึ่งที่ได้นะครับ ก็คือ ความสดของอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ย ราคาก็จะถือว่า น่าจะถูกกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ในที่ผมเคยบอกคือเป็นเป็นอาหารทะเลที่ อ่า
เอาไหมจ้าพี่หนูได้ใช่ไหม
เป็น อาหารทะเลที่ขึ้นมาจาก ท่าเรือนะครับ ก็คือมันเหมือนว่า อ่าสะพานปลาสดๆกันเลยนะครับ ก็ตรงนู้นนะครับ จะเป็นสะพานปลา ถือว่าได้อาหารของที่มีราคาถูกแล้วก็ อ่าสดนะครับผม ก็อย่าลืมฝาก ผู้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง กัปตัน channel ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ